สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณพ่อคุณแม่ FC ทุกท่านนะคะยินดีต้อนรับเข้าสู่ครอบครัวของน้องรุ่งฟ้าน้องพอใจนะคะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ สวัสดีทุกท่านนะคะ มาอัปเดตอาการของน้อง รุ่งฟ้านะคะ น้องรุ่งฟ้านะคะ ก็อาการดีขึ้นมากแล้วนะคะแม่ๆค่ะ ก็กินหญ้า ได้เยอะแล้วนะคะ เริ่มกินหญ้าแล้วนะคะ แล้วก็มีถ่ายพยาธิด้วยนะคะ อาการของนางก็ดีขึ้นแล้วนะคะ ดูค่ะเล่นร่าเริงเชียวน้องรุ่ง หนูเป็นยังไงคะลูก หนูดีขึ้นแล้วใช่ไหมหนูดีขึ้นมากแล้วใช่ไหมคะ พอล้นก็เอายาเอา ต้นโพมาให้กินนะคะ กินต้นโพให้กินหญ้านะคะ วันนี้ ค่ะ ดีขึ้นเยอะแล้ว กินหญ้าได้แล้วใช่ไหมคะลูก จากเมื่อวานนะคะ เมื่อวาน ไม่ค่อยกินหญ้านะคะ วันนี้ก็เริ่มกินหญ้าได้เยอะแล้วนะคะ เมื่อวานช่วงเช้านะคะ ไม่ค่อยกินหญ้านะคะ ตอนบ่ายๆมาก็เริ่มกินแล้วนะคะ วันนี้ก็กิน หญ้านะคะ แล้วก็มีพยาธิถ่ายพยาธิออกมาด้วยนะคะ เป็นยังไงคะน้องรุ่ง เริ่มดีขึ้นแล้วใช่ไหมคะ อาการของนางจะดีขึ้นแล้วนะคะแม่ค่ะ ดูกินหญ้าแบบ แล้วก็ร่าเริงนะคะกินหญ้าได้แล้วก็ร่าเริงแล้วนะคะ
พระพุทธเจ้าเป็นอรหันต์และออกบวชไม่นานองคุลิมาลจึงได้วิปัสสนาบรรลุเป็นพระอรหันต์ เมื่อเป็นพระอรหันต์กุศลที่ในอรหัตมรรคมันไปตัดองค์อาสวะที่อายุขัย ท่านก็จึงเข้าสู่นิพพาน อกุศลกรรมที่สร้างมาทั้งหลายแหล่เหล่านั้นก็เลย ไม่สามารถที่จะตามส่งผลได้ก็เลยกลายเป็นอโหสิกรรม ถามว่าองคุลิมาลตายแล้วใช่ไหมตาย และที่อาสวะกิเลส
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ขีณาสวะเมื่อถึงอาสวะกิเลสแล้วก็เข้าสู่นิพพาน ส่วนพวกเรา เกิดมาแล้วตายแล้วจะไปที่ไหน พระพุทธเจ้า ทรงแสดงไว้ว่าคนเราเกิดมาแล้วต้องตายเป็นธรรมดาไม่ธรรมดานะเกิดมาแล้วก็ต้องตาย ทำบุญทำบาปไว้อย่างใดอย่างหนึ่ง บุญและบาปนั้นจะเป็นของของบุคคลนั้นโดยแท้ บุญและบาปนั้นจะติดตามบุคคลนั้นไปเหมือนดุจเงาที่ตามบุคคลนั้นไปฉะนั้น เป็นอันว่าการแสดงให้เห็นขบวนการของชีวิตว่าเราเกิดมาด้วยกรรม เราอยู่ด้วยกรรม การคิดแนวนี้เป็นการกระตุ้นเตือน
อร่อยไหมน้องลุงอร่อยไหมคะลูก
ชีวิตเป็นของไม่เที่ยง
อุ้ยหันเลย หันหน้ามาเลยหนูร่าเริงแล้วใช่ไหมคะ หนูดีขึ้นมากแล้วใช่ไหมคะลูก
แต่เราก็ จะหาคำตอบไม่ได้ว่า เรามาจาก
หนูดีขึ้นเยอะแล้วใช่ไหมคะ
เมื่อมาสู่โลกนี้แล้วเราจะตายเมื่อไหร่ พระพุทธบาทนั้นก็ยาก เรามาจากที่ไหนมาเกิดโลกนี้ตายแล้วโลกนี้ก็จะไปที่ไหนตายแล้วจะไปเกิดที่ไหน เลยเล่าเหตุการณ์ให้ฟังว่า
เป็นยังไง น้องลุง รอแม่ใช่ไหมคะน้องรุ่งจ๋า ร้องรอแม่ใช่ไหมคะเดี๋ยวแม่ก็มาแล้วนะคะ เดี๋ยวแม่หนูมาแล้วนะรอแม่แป๊บเดียวนะคะ เดี๋ยวแม่มาแล้วนะคะ
ตายจะมีเขียวไปเกิดเป็นหิมะ
อาการของน้องรุ่งนะคะก็ดีขึ้นแล้วนะคะดีขึ้นตามลำดับนะคะก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะรอชมคลิปของเราในครั้งต่อไปค่ะสวัสดีค่ะ